เหล็กนิดเดียว
มาด้วยเออ
เหล็กเข้านิดเดียวก็เหรอ
ว่าวางไว้นู่นว่ะ
ตาย
ยากมากลำบากโอ้โหย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็ไปให้ให้วันดีให้หน่อยนะให้ดูดิ
ลำบากจริงๆ บอกลำบากจริงๆเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย
อืมเหนื่อย
แสนลำบาก
ลำบากมากเลยเนี่ย
ลำบากมากน่ะ
กูยาวไปไหม
ยาวอีกไอ้เหี้ย รู้หมดเนี่ย
รู้หมดแต่จะทำไม่ได้
วันที่หนึ่งนี่ก็จะได้
เออใช่ใช่ใช่
ที่หนึ่งได้แปดร้อย อันนี้ไม่ได้เราต้องวัดเซนให้มันด้วยเดี๋ยวยุ่ง มา
ต้องให้คนมากินเยอะมาเที่ยวเยอะนะไม่มี
รุ่นไหนแล้ว รุ่น
อาอยู่ฝ่ายเดี๋ยวก็ไม่โกงเลย
ไม่ชอบแล้ว
ไอ้ไม่รู้เท่าไหร่เออวันดีลูกหลังมาลงให้ทีเพื่ออย่างนี้เรียกสองพันก็ดีกันเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งเขาเนี่ย
เออน้ำแค่นั้น
ทางเข้าทางออกนี่เขาไม่ให้เข้าไง
เออนี่แหละแต่ตกมาเมื่อกี้เอง
เราเสียเขาปีละสองพันแล้วก็ก็เอาออกสบายแล้วไม่ต้องไปยุ่งเขาไง
นะ น้ำแต่น้ำไม่หมดน้ำมันเยอะ
เมื่อก่อนนี้วันดีเสียที
น้ำมันเยอะน้ำ
พันสามพัน
พง
เยอะเยอะ
พง
สี่เอาวันนี้มาลงไอ้หมื่นหมื่นสามหมื่นสี่เอาลูกหลังมาลง
พง
ไม่ใช่เทไม่หมดใส่
หมดเลยอ่ะ
ทำให้แล้วด้วย
เออ
เบียร์สองขวด
เหลืออยู่น้ำเหลืออยู่
<laughs> เออ
แล้วเออนี่ขนมต้มอะไรนะ
แล้วทีนี้เราอยู่ตลอดชีวิตเลยนะเรื่องกูเว้ยก็บอกเนี่ยเอางัวมาเลยเนี่ยงัวขึ้นมาเลยสองตัวสามตัวก็ไม่ไม่สุด เอาโต๊ะไปตัวเดียวเหี้ยเท้าตะแคงไอ้